สวัสดีครับ พ้อกันยามมื้อแลงครับ มื้อนี้จะพามาใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาครับ ใส่เบ็ดปลาชะโดครับ โดยที่ใช้ปลาดุกน้อยเป็นเหยื่อล่อครับ ตามไปดูเลยครับ อันนี้เป็นเรือเก่าครับ เรือโบราณครับ เรือกาบต้นตาลครับ เรือต้นตาล เบิ่งครับ มื้อนี้ว่าจะรอดหรือบ่รอดครับมื้อนี้ อาจจะ <laughs> มีโอกาสพลาดก็ได้ครับ เป็นแม่น้ำห้วย ห้วยหยังก่อนนะย่านี่ ชื่อห้วยหยังก่อน ห้วยสะพือครับ ห้วยทางข้ามไปบ้านสะพือครับ ระหว่างบ้านเสาธงใหญ่กับบ้านสะพือ ทางเส้นนี้มันขึ้นไป มันไปสอดนาพ่อใหญ่หมานอยู่บ่ <laughs> อย่า ถ้าพลาดคือพลาดเลย <laughs> มีโอกาสแก้มือ <laughs> ก็ตีเหยื่อปลา เหยื่อปลอมนี่นะยะ ขี่เรือตีเนี่ย ยังเว้นเขาใส่อยู่บ่เรือ
เรือก็จอดอยู่นี่ตลอด
เอาเลยเอาเธอได้ก็เอา
หักบ่
อันนี้เป็นเหยื่อครับ จะใส่เหยื่อเป็นปลาดุก เข้าป่าแล้วครับ
ไว้มันจะหน่อย
ก็ใส่มันไหนอะ
เพราะ ไอ้ด้านหลัง ตัวด้านหลังเดียว
นะครับ ก็หลังด้วยครับ ปล่อยไปเลย ปลาดุกครับ ท่านได้ขึ้นมาใส่เถื่อบอนแถวนี่
มาเทื่อหนึ่ง
มาทุกก่อนนี่บ่
แล้วก็ดู 2 กิโลหา
2 กิโลหาครับ เดี๋ยวไปดู2 กิโลหาว่ามาเที่ยวก่อนนี่ครับ เรียบร้อยครับหลังที่สอง บรรยากาศดีเลย พวกนี้ในนั่งปุ๊บ ถ้าแน้ำลดนี่เกินบ่น้ำอยู่แล้วแม่นบ่นี่
ไม่ได้แท้
ทวง <laughs> มีการทวงอีกครับ <laughs> ดีดสูงครับก้อนสูงโพด พาดใหม่มาทวง เป็นจม สมบรรยากาศรอบๆครับ
มันเบ็ดมันมีขั้นใจเต็งกับสิของหมออายุ หักอยู่กัน
บ่หักเลือกไม้แช่น้ำบ่เลื่อนเหนียวคือหยังนี่
มันจะตัวเด้อ ที่พวกของต่อไป
ทางใต้บ่
เอาไปดีกว่า เดี๋ยวถือมาของรุดไปหลายนี่
ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนเด้อครับ ค่ำแล้วครับ บ่เห็นหุงกล้องละ ก็ท้องฟ้าสีคราม ตามด้วยแสงเดือน บรรยากาศดีครับ ถืกแล้วครับ ถืกแล้วครับ ยกโชว์นะครับ ยกโชว์หน่อยครับ ไอ้ชะโดครับ โอ้ ชะโดแล้วครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ยกโชว์เลยครับ โอ้ ประมาณ 2 โลได้บ่
บ่ถึงดอก โล โล 5 นี่เบิดแล้ว
โอ้โห โอ้ย มันอันนี้แล้วนะ น้ำเข้าท้องมันละ ท้องไข่ละ
เออเนาะ
แล้วแต่เจ้า
หลายอันเนาะ
เออ
ตัดไปมันอยู่เพียที่สอดแต่ละอัน เพียที่ขาดแต่ละอัน
ทางขึ้นแล้วครับ ไหวอยู่ เอามือนำแม่นบ่
นี่ตัว
ใส่เบ็ดบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย ค่ำละ ขอเมือพักกินข้าวกินน้ำก่อนครับ จักคราว ยังเจอกันใหม่ครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ก็ให้เอาไว้ เออ บ่ต้องเอาน้ำใส่ก็ได้นะยะ บ่ต้องใส่น้ำก็ได้ ปลาดุก
เอาเสียบมัน เสียบทุกคน เจอรถ
หึ
เจอรถ
ใช่ละมองเพิ่นผูกไว้ ผูกเรือไว้ก่อนครับ
นะครับ